สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube พี่น้องทั่วประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับกับผมหนุ่มเมืองอาจเนาะช่องหนุ่มเมืองอาจอืมหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าฮักพุ่นน่ะพี่น้องบ่ต้องถามนะครับว่าหน้าฮัก อันส่วนที่หน้าฮักนี่หม้องใดบ่ต้องถามครับโอเคครับมื้อนี้ก็ ตะเว็นค่ำค้อยลงมาแล้ว อือ ก็ได้เวลาออกหาอยากหากินมื้อนี้ผมสิพาพี่น้อง ไปหาอยากหากินแนวใด ไปหม้องใดไปหาหยัง ให้พี่น้องติดตามเบิ่งครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องไปออกเดินทางกันเลยเนาะ นี่เลยครับพี่น้องพอแล้วตัวหนึงตัวหนึงตัวหนึงครับตัวหนึงพี่น้อง นี่ ได้แล้วครับหนึ่ง สองครับมื้อนี้ ได้สองตัวแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยมื้อนี้ พาพี่พาน้องออกมาท่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ หาไต่อีปู หาอยากหากินตามประสา อิสานบ้านเฮาเนาะซื้อแหน่หาแหน่ สลับสับเปลี่ยนกันไป หาปูหาหอยพอได้อยากได้กินพี่น้องเอ้ย แหน่พี่น้อง หาไต่ปูนาปูไร่ปูนาเฮา เอาไปลาบ เอาไปอ่อมพี่น้องอ่อมอีปู หาอยาก หากิน ตามบัดอยู่แบบบ้านๆเฮาเนาะ เออมีหยังก็กินไป หาอยากหากินไปไต่ขี้ขี้โปมใส่กุ้งใส่ ได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้ว ได้บักใหญ่เลยครับพุ่น ก้ามเป่งๆเลยพุ่นน่ะโอ้ย ปิ้งหอมๆเนาะพี่น้องเนาะเทน้ำปลาใส่บัด จ้ำใส่ละบัดดองมันโอ้ย คักเลย พาพี่น้องมา มาเบิ่ง วิถีชีวิตอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮา ยังหลงเหลืออยู่เป็นหม่องเป็นบ่อนเนาะพี่น้องเนาะหลงเหลืออยู่คือเก่า บางหม่องบางบ่อนมันก็ยัง หาอยากหากินอนุรักษ์ วัฒนธรรมไว้คือเก่า ให้ลูกหลานได้ เบิ่งได้เห็น จั่งมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไต่ปู ไต่ปูซุมื้อก็ ได้พาพี่น้องไปใส่กุ้ง ใส่กุ้งแล้วก็ได้เบิ่งสูตรเหยื่อเนาะ สูตรเหยื่อว่าสูตรใดดีมื้อนี้ก็มา มาไต่ปูไต่ปูนี่บ่มีสูตรเหยื่อเด้อพี่น้อง ไต่ปูนี่ เนาะ นี่ มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วไปแล้วนี่ครับตัวนึงนี่ครับนี่ครับไปแล้วไปแล้วนี่ เฮาเอาไปพออยากพอกินเนาะเก้าตัวสิบตัวนี่ สิบตัวนี่กินบ่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป นี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ ได้อีกแล้วครับ นั่นครับตัวนึงเห็นบ่เนี่ย เอาเอาลองมาทั้งกอหญ้าเนี่ยนี่ โอ้ยมันเป็นรูปทรงหมานอยู่พี่น้องเอ้ยมีตัวใหญ่ตัวน้อย สลับสับเปลี่ยนกันเนาะ มีปูน้อยปูใหญ่ เห็นบ่ครับนั่นตัวนึงครับแดงๆนั่น นี่ นี่ได้อีกแล้ว ตัวแดงๆ กล้ามโตๆ ปิ้งหอมๆบ้านเฮาก็หยอดน้ำปลาใส่ดองมันพี่น้องเคยกินบ่แล้วก็จ้ำโอ้ย แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยผมว่า ปูใหญ่ครับปูใหญ่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วทันบ่ทันบ่ทันบ่ ทันบ่ ครับนั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วกล้ามแดงๆเลยกล้ามโตๆครับ นี่ได้แล้วครับเนี่ย นี่ โอเคครับพี่น้องครับบัดนี้ บัดนี้พอแล้วเด้อครับ พอแล้วมื้อนี้ บัดนี้ก็สิพาพี่น้องเมียเด้อบัด พอแล้วพี่น้องบางคนก็สิว่าเอาคือเอาน้อยเห็นบ่หลายติ บ่มีติว่า มีอยู่ครับ แต่ว่า ส่ำนี้มันก็กินบ่หมดแล้วเด้อครับสำหรับไอ้เวลาหนึ่งเรากิน เราก็บ่ได้กินสามเวลาเนาะเราก็กินแค่เวลาเดียว เออเราเฮ็ดกับข้าวเช้าจั่งซี้ ช่วงเที่ยง ช่วงตอนเย็นเราก็เฮ็ดแนวอื่น เพราะฉะนั้นแล้วเราเอาไปบางเทื่อเราบ่ได้กิน เราลืมหรือว่า เรา บ่อยากอยากเปลี่ยนอาหารใหม่มันก็ตายซื่อไปขังไว้เนาะ เราก็ปล่อยมันไว้นำ นาป่าเขาดีกว่ามื้อใดเราอยากเราก็จั่งมาเอาพี่น้องเอาส่ำเรากินนี่ล่ะ เอาไปหลายหลายมันก็บ่หมดก็ตายถิ้มซื่อ ครับมื้อนี้ ผมก็ สิได้เดินทางกลับเด้อบัดพี่น้อง ครับมาเอาแป๊บเดียว ครับได้โตให้ไงกล้ามเป่งๆนี่ครับพี่น้อง ไป มันก็เฮ็ดกินหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอาหารอิสานบ้านเฮา บางคนก็มัก เอาไปปิ้งหอมๆแล้วก็ หยดน้ำปลาลงใส่ดอง ใส่ดองปูในดองปูแล้วก็คำเขาจับ บางคนก็เอาไปลาบครับพี่น้องครับไปลาบบางคนก็เอาไปป่น ป่นแล้วก็ไปอ่อมใส่ผักชี หอมหอม ครับพี่น้องครับโอกาสหน้าผมสิพาไปหาอยากหากินอันใด หรือว่าพี่น้องอยากให้ ทาง ช่องหนุ่มเมืองอาจนี่พาไป หาอิหยัง ไปไต่หยังไปหาอยากหากินแนวใดอยากเห็นอันใด ก็ให้คอมเมนต์มาได้ครับผมสิพาไป ไปเบิ่งเนาะคันบ่ เกิน ความสามารถเว้าง่ายๆซะก็สิพาไปเบิ่ง เอออยากให้ไปไต่ ปลาอยากให้ไป หานกหาหนูจั่งซี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ทางหนุ่มเมืองอาจก็สิพาพี่น้องไป หาอยากหากินเนาะโอเคครับมื้อนี้ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณ ไอ้ ผู้ที่มาติดตามผู้ที่รับชม ช่องหนุ่มเมืองอาจก็ ก่อนสิ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานบ้านเฮา มีแรงเฮ็ดคลิปต่อไป มี สวัสดีครับ